ค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มือนี้แอดก็เดินทางมาบ้านฝันแม่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเดินทางมาบ้านยายฝันแม่นเนาะค่ะมาติดตามแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะคุณยายกับฝันแม่นงวดที่แล้วนี่กับคุณยายฝันว่าโตเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้แอดก็เลยเดินทางมาเนาะค่ะมาติดตามแนวทางตัวเด็ดตัวดีฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังจากคุณยายฝันแม่นเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
สวัสดีค่ะยา
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณยา
จ้า สวัส
ย
ยสวัสดีค่ะ
ดีจ้า
ค่ะค่ะพาแนวเอ FC มาตามแนวทางค่ะ ได้ยินว่าแม่ย่ายนี่ฝันแม่นละกะ FC เพิ่นกะเรียกร้องเข้ามาเนาะว่าแม่ย่ายนี่ฝันแม่นค่ะจังซี่พี่ได้จักงวดติดละค่ะแม่
โอ้ยเจ็ดแปดงวดพุ่น
บ้าเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
ซ่า
งวด
งวด
ซ่าพวกเขาอีอันน้อยนี่เขาอันเล่นเดินน้ำนี่โอ้ยมันได้พิษตามโตนี่
อ๋อ
ว่างหันก็บอกสี่เก้ามันออกห้าเก้ากับเป็นสองเก้าของว่างหัน
อ๋องวดที่แล้วงวดก่อนงวดก่อนค่ะ
งวดที่แล้วงวดก่อนนั่น บาทนี้งวดนี้ก็บอกหนึ่งแปด
งวดก่อนน่ะฝันว่าจังไหน
อ๋อ
สามศูนย์งวด
บอกเพิ่นแหน่
งวด
ฝันว่าจังใดจ้ะแม่
งวดก่อนน่ะ
งวดงวดบางหันงวดออกหนึ่งแปดศูนย์แปดที่บอก
จะจ้าศูนย์แปด
ค่ะ ศูนย์แปด
สามศูนย์นี่แหละค่ะแม่
เออฝันว่าอัน
สามศูนย์แปด
อันพันผาเขาเอาอันเนื้อเอาอันเป็ดมาขาอยู่เฮียนนี่สามตัว
ค่ะ
ค่ะ
งวดก่อนนั่นเขาขาเป็ดสามตัวเห็นบ่ล่ะบ้านนี้ยายเลยว่าเลขบ้านยายเนี่ยมันสิบแปด
อืม อืม
สันดอกว่างหัน
เอาแต่เลขบ้านบ่ได้ตีเป็นอัน
เอาแต่เลขบ้านบ่ได้
บ่ได้ตีเป็น
บ่ได้ตี
บ่ได้ตีว่าเป็ดสาม
เป็นหยังเลย
เออบ่ได้ตี
เป็ดสามโตวตายกับศูนย์บ่ได้ตีจั่งซี้บ่ค่ะ
บ่ได้ตีบ่ได้ตีเลย
บ่ได้ว่าเป็ดกับแปดจั่งซี้บ่แม่
บ่ บ่เป็ดกับแปดอยู่ แต่ว่าเลขบ้านเจ้าของมันสิบแปด
โอ้ โอ้ก็เลยเอาหนึ่งแปด
ก็เลยเอาหนึ่งแปด
โอ้ก็แสดงว่าตีผิดไปเนาะ
ตีพิษไป
ถ้าตีถือก็สามโต
ค่ะ
สามตัวแล้วสามศูนย์แปดก็คักกันแล้ว
โอ้แต่ว่า FC ก็คอมเมนต์มาหลายกับบ้านศูนย์แปดสามศูนย์สิคือเจ้าก็สิหมานกันอยู่เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เออหมานกันอยู่ล่ะ
ค่ะ ว่าผู้เพิ่นตีเป็นเพิ่นก็ได้หลายเนาะค่ะเนาะ
ผู้เพิ่นตีเป็นก็ได้หลาย
ค่ะแล้วงวดนี้แม่ฝันบ่ค่ะ
ได้หลาย โอ้ยงวดนี้ฝันก็ซำบ่คันได้คักปานใดเพราะว่ามันบ่อันนั่นนอนดีปานใดนะมันนอนบ่หลับนะ
ค่ะ ฝันฝันนี่บ่คักนี่ฝันว่าจั่งใดค่ะแม่
ฝัน ฝันว่าลูกชายลูกชายอยู่เมืองเลยเขามา เขามาหายาย
อื ม
เขามาหายายบัดนี้อั่นมันโลเอาปลามาให้
เอาปลามาให้โอ้ค่ะ
งวดนี้เด้เอองวดนี้ เอาปลามามาให้ตัวหนึ่งมาให้ตัวหนึ่งบัดเลยมันว่า แม่แม่ว่าซั่นอั่นมีแนวกินบ่ล่ะว่าซั่นบ่มีหยังแล้วกูบ่มีแนวกินหยังแล้วว่าซั่นเด้ข่อยเอาปลามาให้เจ้าตัวหนึ่งเด้อนี่ว่าซั่นปลาดุกว่าซั่นมันว่า
ค่ะ โอ้ปลาดุก
บ่แม่นปลาคอเด้ปลาดุก
โอ้ปลาดุก
อืม
เอามาให้อันตัวหนึ่งว่าซั่น
ค่ะ
บัดนี้ยายก็เลยตีไปว่าอั่นเพราะว่าคันยายฝันเห็นลูกชายยายผู้นี้เนาะ
ค่ะ
มันเป็นเก้าสี่
โอ้คันฝันเห็นลูกชายนี่สิเป็นเก้าสี่
เป็นเก้าสี่เก้าสองเก้าสี่มันมาสองคน
โอ้ลูกชายมาสองคน
ลูก มาสองคน
อืมเพิ่นเอาปลาดุกมาให้
ยาย เอาปลาดุกมาให้จะว่าจะจักสิตีตัวใดยังบ่ได้มั่นใจ
ปลาดุก อืมปลาดุกมาให้ตัวหนึ่ง
เออ ปลาดุกมาให้ตัวหนึ่งบานยายเลยว่าอั่นอ๋อมันสิกินอิ่มบ่นี่ว่าซั่นโอ้ยสองคนหนึ่งแม่สองคนหนึ่งว่าซั่นว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
ไก่อันต้มป่นโลดมันสุกอิ่มอยู่ดอกสองคนหนึ่งว่าซั่นมันว่าจั่งซี้ล่ะ
เออต้มป่นโลดติอิ่มอยู่ดอกติค่ะ
เออ เอออิ่มอยู่ดอกว่าซั่นว่าจั่งซี้
อืมค่ะ
ค่ะ
จั่งว่ายายจักสิว่าจั่งใดอั่นยายก็บ่ทันได้อั่นบ่คือว่างหั้นนะว่างหั้นมั่นใจอีหลีเขาเจ้ามาบ้านนี้ไทบ้านไทบ้านที่เขาเจ้ามาไทบ้านผาบเขาเจ้าพากันถูกผู้ละ50,000ผู้ละ30,000 40,000พู้นน่ะ
ป๊าด
ค่ะ
เลขศูอัน08
ค่ะ
ค่ะ
เจ้าถูกเทิง30เขาเจ้าเอา
โอ้ เพราะว่าเพิ่นก็ตี ผู้เพิ่นตีเป็นเพิ่นก็สิตีอันเป็ดก็สามโตวตายก็ศูนย์แม่นบ่
นั่นล่ะ เออ แม่น
เป็ดน้ำเป็ดก็แปดเนาะแม่เพิ่นก็ตีเป็นเพิ่นก็สิได้เงินได้ทั้งสามโตวอีก
เป็นเป็นสามศูนย์สามแปดศูนย์แปดสามแปดศูนย์สามศูนย์
ค่ะได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ทั้งบนทั้งล่างคันแม่นผู้ตีเป็น
แต่งวดนี้นี่ว่าฝันบ่ทันละคักเนาะแม่
ฝันทันได้คักมื้อนี้วันที่เท่าใดมื้อนี้วันที่
มื้อนี้
วันที่แปด
วันที่แปดค่ะ
บ่
ค่ะ
เออประมาณวันที่สิบสิบสองเอ็ดสิบสองนี่แหละ
ค่ะจั่งสิว่าจั่งสิคักแม่นบ่แม่แต่ว่าว่าว่าบ่คักนี่ก็ว่าสิเป็นตีสิเป็นเก้าสี่แม่นบ่
จังมาใหม่ เออจังสิใหม่ ก็บ่คักว่าว่าว่า ว่าคักยายก็ว่าสิแม่นงวดนี้ว่าสิแม่นเก้าสี่แล้วฝันลูกชายยาย
อือฝันเห็นคันเป็นหยังคือว่าฝันเห็นลูกชายนี่ต้องตีเป็นเก้าสี่แม่
อ่า สิเป็นเก้าสี่ติก็มันมันเป็นเก้าสี่นี่มันว่าผู้ชายมันเป็นสี่เนาะว่ามันเป็นมันเคยมันออกซุเที่ยวะ
ค่ะ
โอ้ฝันถ้า
คัน
อืม
ฝันเห็นลูกชายโอ
ยายฝันเห็นผู้นี้เออ
้ออกตัวนี้
โอ้คันฝันเห็นผู้นี้คือเป็นเก้าสี่เลย
เออ มันออกตัวนี้เลยบ่เก้าสี่กับเก้าสอง
จ้า
โอ้บ่เก้า
สองตัวนี่แหละมันออก
ค่ะ
จังว่ายายก็เลยว่าอั่นบ่มันสิแม่นอยู่บ่ว่าซั่นคันมันบ่ฝันซ้ำอีกก็แปลว่าตัวเก่าคือจั่งงวดว่างหั้นล่ะบ่ฝันซ้ำเดะ
เออ ต้องต้องรอ confirm เนาะแม่เนาะว่า
เออรอเบิ่งก่อน
เอาโค้งสุดท้ายว่าสิได้เป็นตัวใดเนาะ
เออเว้าโค้งสุดท้าย
แต่ว่าแม่เห็นว่าตีไปบ้านปลาตัวหนึ่งก็สิเป็นหนึ่งปลาก็น้ำเจ็ดน้ำแปดจังซี่บ่
ปลานี่
บ่ตีไปจั่งซั้นบ่
ปลามันสิเป็นแปดอยู่บ่ปลาดุกแหม
ปลาปลาดุกเนี่ยแม่ มันบ่มีเจ็ดก็สิเป็นแปดบ่
มันบ่มี จั่งว่านั่นแหล้ว มันเป็นแปดมันสิเป็นเก้าปลาดุกน่ะ
เออ
เออ
อืม
นั่นล่ะ
มันโตหนึ่งเนาะแม่ แต่ว่าผู้ชายนางผู้ชายก็ห้าไปซั่นเด้ห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งแปดไปซั่นบ่คันตีแต่ว่าพี่น้อง FC ก็ผู้ใดที่ตีเป็นตีแม่นเนาะค่ะเนาะก็ตีมาซอยแม่ยายเพิ่นเบิ่งนะคะ
อืม จักแหล้วยายแต่ว่า เออ
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าท่านละคักใจปานใดเนาะก็มารอติดตามโค้งสุดท้ายนะคะ
เออ
แต่ว่า
บ่ทันได้คักใจปานใดดอกงวดนี้
ค่ะ ก็ให้เพิ่นซอยแปลเนาะแม่เนาะตีซอยกันเนาะ
ก็ เออ ตีซอยกัน
คือจังหวัดที่ผ่านมาก็
มันถูกซุงวดดิยายฝันน่ะถูกซุงวดเลยเนาะหน่อยเนาะ
อื ม
โอ้
ถูกซุงวดเดะ
ถูกทุกงวดบ่ยาย
ถูกซุงวด
อืม
อืม
ได้ซุงวดเลยคันแปลเป็น
จ้า อ๋อ
ก็คนตี
บ่มีผิดแปลกไปหลายเดะบัดนี้ผิดแปลกไปน้อยตัวเดียวเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คันขึ้นก็คือขึ้นแต้มเดียวลด
คือวั่งสี่เก้าว่างหันมันออกห้าเก้าแม่นบ่ล่ะ
คือลด โอ้ขึ้นแต้ม
จ้า
เท่านั้นล่ะ
ลงแต้มส่ำนั้นเนาะ
เท่านั้นบ่ได้ขึ้นไปไกลเพราะใด
อืม แสดงว่า อั่นพี่น้องเพิ่นก็โชคหมานนำแม่หลายงวดตั่วซั้นผู้เพิ่นนั่นได้ผู้เพิ่นตีเป็นนี่
ผู้เพิ่นตีเป็นมันก็ได้หั้นล่ะ
อื ม
FC ห้าห้าอันเลขงวดใดเขาเจ้าเอามาหาเงินมาให้ยายอยู่นิดหน่อยห่านั้นเขาเจ้าถือโกงโตเลยตัวห่านั้น
สามตัวบ่แม่เพิ่นถือตรงๆนะหรือสองตัว
สองตัวนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นถือตรงบ่กลับบ่ไปบ่มาบ่เพี้ยนทางใดนะเออ
โอ้เพิ่นเพิ่นโอ้เพิ่นบ่กลับนี่โอ้เพิ่นถูกหลายแม่น
จ้ะ
เพิ่นถือหลายตัวเพิ่น
บ่ อืม
เงินมาให้ยายอยู่
จ้ะ
เออถือบ่คักๆนี่แหล้วเออ
ยายไว้ซื้ออั่น แนวอยากแนวกินเนาะค่ะเนาะ
เออว่าจะซื้อปลาทูปลาหยังกินกับลูกกับหลานตัว
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
ยายก็บ่มีผู้ใดผู้หาเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ให้เดี๋ยวพี่น้อง FC เพิ่นก็ใจดีใจบุญเนาะยายเนาะโศกหมานเพิ่นก็เอามาให้ใช้ให้ซอยซื้อ
เพิ่นใจดีอยู่ยังว่า เออลูกหลานเพิ่นก็เอามาให้ใช้อยู่
ปลาทอกปลาทูเนาะยาย
เออ
โอ้งวดเมื่อกี้เพิ่นได้50,000ติ8008น่ะ
โอ้ยเขาเจ้าได้ผู้ละหลายยังวะ
โอ
ค่ะ
้
เขาเจ้าบ่ได้ถามยายที่เขาเจ้าเอาเปิด FC อยู่เด้
เขาเจ้าเปิดฟัง
อ๋อเพิ่นเพิ่นเบิ่งในคลิปแล้วเพิ่นถูก
เออเบิ่งในคลิปเพิ่นถือเบิ่งในคลิป
ค่ะ
อ๋อ
เด้เขาเจ้าบ่ได้มาหายายบาดยายฝันว่าเขาเจ้ามาเอาเป็ดมาให้ยาย
อ๋อ
จ้ะ
อ๋อค่ะ
แท้เขาเจ้าสิถือเลขเข้าใจแท้บัด
ค่ะ
อืม
เทียบไปซุ่มนำเขาเจ้าเขาเจ้าถือเลขตั้งว่าผู้ละ 40,000 50,000โอ้ยเสียดายเด้ว่ะ
ค่ะ
เนาะ
เสียดาย
บ่ได้ซื้อไปซื้อ
โอ้ยยายบ่ได้ซื้อติ
ค่ะ
บ่ยายบ่ซื้อจักเทื่อยายก็บ่ซื้อ
ยายได้แต่ฝันบอกพี่น้อง FC
แล้วแต่แต่ฝัน เออยายแต่ฝันบอกพี่น้องเพิ่นเพิ่นมีเงินเพิ่นก็ซื้อไป
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นถือซุงวดซุงวดนะ
จ้ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
บ่มีผิดแปลกไปใดแต่แต่อาจารย์ก็ยังบ่ส่ำยายเด้ออาจารย์เว้าซื่อๆดอก
ค่ะ
ค่ะ
ยังใกล้กว่า
ค่ะ
ยายใกล้ใกล้อีหลีเด้อฝันนี่จักมันเป็นจั่งใดวะ
ค่ะ
ก็ถือว่าฝันสุดยอดเนาะยายหกเอ่อเจ็ดงวดแปดงวดติดนี่
เออ โอ้ย
บ่ธรรมดาเดะคนที่ฝันถูกซุงวดปานนี้เนาะยายเนาะ
หั้นแล้วล่ะ มันฝันบ่แม่นมันไปทางอื่นนี่ยังว่าฝันถูก
เออฝันถูกคักเนาะค่ะ
เออ คันมันคันยายสงบใจสงบดีๆนี่คันลูกหลานบ่กวนยายนี่ยายฝันคิวอีหลีอยู่
จ้ะ
ฝันฮอดเป็นโตพู้นนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ฝันได้เป็นโตจักมันเป็นจั่งใดวะ
โอ้ออกมาเป็นตัวให้เห็นเลยเนาะค่ะเนาะ
ออกมาเป็นโตให้เห็นฝัน
ยามฝันนี่ตัวแดงจึ่งครึ่งบ่ยายเห็นเป็นตัวนี่
บ่บ่โตแดง แต่ว่าฝันยายก็แปลเอาตรงเลย
โอ้แปลเอาตรงๆเลยเออคือสิมาแบบเป็นปริศนาให้ยายแปลเอาจั่งซี้แม่นบ่ค่ะ
เออแปลเอาตรง นั่นล่ะเออ นั่นล่ะเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ
อืมค่ะ
ยายก็แปลไปโลด
ค่ะ
ถูกตรง
แต่ว่าอั่นมื้อนี้นั่นยายว่าน่าสิเป็น94เนาะ
เออเก้าสี่เก้าสอง
อืม แต่ว่าสิได้มาตามโค้งสุดท้ายอยู่เนาะยายเนาะให้ยายฝันเอาคักๆก่อน
เออเออไปฝันคักๆก่อนเด้อ
จั่งสิพาพี่น้อง FC เพิ่นมาตามโค้งสุดท้ายเนาะยายเนาะ
ผลสุดท้ายจั่งมาเอา
ค่ะจั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณแม่ยายเด้อค่ะ
ค่ะ
ที่แบ่งปันแนวทางให้ FC เพิ่นเนาะค่ะเนาะให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานนำเนาะค่ะ
เพิ่นโชคเพิ่นหมานเพิ่นผู้เพิ่นมีโชคมีเงินซื้อ
ค่ะ
ค่ะ
ยายบ่มีเงินซื้อมัน
ค่ะ
ค่ะ
หน่อย
ขอบคุณยายหลาย
ยายก็
ๆเด้อ
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณยายค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวมาตามโค้งสุดท้ายใหม่เนาะค่ะคุณยายเนาะค่ะ
จ้า
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของคุณยายฝันแม่นเนาะค่ะพี่น้องก็ได้เป็นแนวทางก่อนนะคะก็รอโค้งสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องก็ตีความฝันเด้อพี่น้องช่วยกันตีเอาเด้อค่ะ พี่น้องความฝันของคุณยายเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็ช่วยกันตีแล้วก็คอมเมนต์เนาะค่ะใต้คลิปเด้อพี่น้องว่าตีได้ตัวใดเนาะค่ะ พี่น้องแบ่งปันกันเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะนี่ก็เป็นแนวทางก่อนแอดจะมาตามโค้งสุดท้ายให้อีกเนาะค่ะ พี่น้องคุณยายก็บอกว่าให้ ฝันดีๆก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะแอดก็สิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ